พีคมากก้อยโพสต์คลิปโรแมนติกที่มาลดีฟส์ซีนนี้ทำคนลุ้นนิกกี้ขอแต่ง ทั้งหวานทั้งแซ่บไปเลยค่ะสำหรับทริปนี้ของคู่รักอย่างสาวก้อยอรัชพร กับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรที่เพิ่งควงคู่กันไปเที่ยวทะเลมาลดีฟส์และค่อยๆปล่อยรูปลงโซเชียล ซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นทริปก็ทำเอาหลายคนลุ้นไปด้วยว่าทริปนี้จะมีซีนสำคัญหรือไม่ และล่าสุดก็ทำเอาคนดูลุ้นไปด้วยอย่างมากเพราะว่าทางด้านของก้อยอรัชพรที่เพิ่งโพสต์คลิปเปิดมาก็เห็นบรรยากาศภาพสุดโรแมนติกมากโต๊ะดินเนอร์ท่ามกลางแสงไฟสลัวจัดไว้ริมชายหาดและซีนคุกเข่าที่ทุกคนคิดไว้ แต่พีคมากเกือบจะซึ้งอยู่แล้ว แต่ในคลิปกลายเป็นนิกกี้กำลังย่อเข่าทำท่า squat แทนช็อตคุกเข่าขอแต่งงานอย่างที่หลายคนคาดหวัง แต่ยังไม่จบทริปก็ยังพอมีลุ้นได้อยู่นะจ๊ะนิกกี้ก้อย จะมีโมเมนต์นั้นให้เห็นหรือเปล่านั้น ต้องรอลุ้นกันต่อไปจ้า ขอขอบคุณภาพนิกกี้ณฉัตรก้อยอรัชพร ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ